งั้นมาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ใครเริ่มก่อนดีกว่า
พี่นิวก่อนก็ได้
เออ
ให้พี่นิว พี่นิว
เริ่ม
นิว
ให้คนนี้ก่อน
ก่อนเลย
นิวก่อนเลยเพื่อนมา
อาวุโส
โอ้โห
ถึงก็ร้องโอ้โห
อ๋อ
ผมอ๋อแล้ว ผมก็อ๋อแล้ว
อ๋อละ
ผมอ๋อแล้ว ผมอ๋อแล้ว
ก่อนตอบเปิดแผ่น
บริส กันดั้มเปล่าวะ
ไม่ใช่ผิดครับผม คนต่อไปเป็นคุณนิฟมา
ไม่ใช่
ให้
พี่นิ
ให้เปิดก่อนแล้วค่อยตอบ
พี่นิ นิฟเอาเลย
บ้าบอเออเปิดเบอร์สองแล้วกัน
เออ เปิดเบอร์สองละกัน
โอ้ ชัดชิบเป๋งเลยทีนี้ ชัดยิ่งกว่าเดิมอีก
อ๋อ อ๋อ
นิวถึงก็ร้อง
เอ้มันชื่ออะไรนะเออ
<laughs> ถ้าขนาดนี้ก็ตอบเถอะ ชัดขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวนะไอ้เชี่ยทำไมอยู่ๆกูลืมวะเจ็ดแหม่มอ่
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs>
อ้าว
า ดี เอ็น ดี เอ็น
ดี เอ็น กันดั้มเป็นคำตอบที่
เออ ดี เอ็น ดีเอ็น
ถูกต้อง ดี เอ็น กันดั้มครับผม
ใช่ใช่ดีเอ็น
แม่งคือแบบตอนแรกอะผมก็เห็นน่ะ เห็นแวบ ๆ อะ เฮ้ย เราก็ เฮ้ย อะไรวะ คุ้น ๆเอ๊ยไม่ใช่เห็น
เห็นกรงเล็บก็รู้แล้ว
ไม่ เห็นเล็บอะผม
ใช่ใช่
ผมไม่เท่าไรเว้ย
เอาจริงๆอ่ะกูนึกออกแต่ว่ากูนึกชื่อมันไม่ออกมันเป็นมันเป็นในตัวที่มีกรงเล็บสีมันมันมาจากภาคซีดหรือปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ ไม่ไม่ครับ เป็น Build
ไม่ใช่
ไม่ใช่บิวกับบิว
ครับ
อันนี้รีวิว
บิว
รู้เหรอ
ไฟเตอร์เพื่อน
Build Fighter Try Build Fighter Try ด้วยภาค Try
เป็นตัวที่ออกมาไม่ให้เอ่อ Amazing คือเลือดตัววอริเออร์ออกมาโชว์เทพนั่นเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ มัน มันคือตัวที่ทำให้ Kamiki Sekai บรรลุ Type Burning ก็คือบรรลุท่าใหม่ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นซีนพระเจ้า <chuckles> ในภาคนั้น
สิ่งเจ้า
ก็คือ Amazing Red Warrior หรือ Perfect Gundam Three นั่นเอง
ของเม จินอะนะ
ถ้าไม่มีมันเราจะไม่ได้เห็นนะ <chuckles> เราต้องขอบคุณมัน
ซีนจริง
โชว์เทพอัดฝั่งพระเอกซะยับเลยเออ
ดี เอ็น แล้วเจอ Amazing เปิดมา อ่าไป เดี๋ยวไปเขา
เออแต่เอ้ยแต่แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าเปิดมาเจอจุดหลักพอดีนะแต่ตรงมือมันเนี่ยมันคือจุดหลักของมันเลยอ่ะ
คืออันเนี้ย คือเป็นจุดขายมันใครเปิดผม
งั้นต่อไปให้เดฟต่อเลย เพราะว่าเดฟยังไม่ได้เปิด
ผมใช่ไหมเบอร์ ห้า
อ่า เบอร์ห้าอ่ะ
โอ้
โอ้
เดี๋ยว
เฮ้อ
โอ้
โอ้ย
จี เอ ที เอ็กซ์
คุณคุณหน้าอกอยู่นะจริง
ใช่ Blaster Gundam
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ๊ย ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ใช่
โอกนี้ เดี๋ยว ๆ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 ไอ้อา
ต่อไปเลยครับนิว ต้องนิวเปิดแผ่นป้ายแล้ว
นึกออกแล้ว พี่นิว
ๆเบอร์สอง
เบอร์สอง ชัดที่สุด
มันมันเป็นบัสเตอร์กันดั้มอ่ะแต่ว่ามันเป็นบัสมันมีอีกร่างหนึ่งด้วยเหรอ
มีอยู่ในภาคตาเกเซอร์
โหกูจะรู้ไหมเนี่ยกูรู้แค่ว่ามันเป็นบัสเตอร์กันดั้มแค่นั้นละกันนะอ่าให้คุณนิฟเลยละกันนะอ่า
อ่า คุณนิฟ
ยิบเลย
คุณนิฟเบอร์อะไร
ผมจำชื่อไม่ได้ แต่รู้ว่ามันเป็นร่าง สอง มันเป็นร่างพัฒนา
มันมันอ่านว่าแล้วเดี๋ยวนะมันคือ Word Buster Gundam เว้ยผมผมอ่านมาว่า Word อ่ะ
อ่า มันอ่านว่าเวอร์ได้
อ๋อลืมเปิดอ่ะเปิดมาแล้วกันอ่ะเปิดเบอร์แปดให้เห็น
เปิดกันนะเปิดก่อนอ่ะนี่ เปิดให้ เปิดให้ ไม่ต้องเลือกไป มันคือเวอร์เด้ครับผมเวอร์เด้บัสเตอร์กันดั้ม
เออเออ ผมอ่านมาว่าบุตรอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกัน Words Words Gundam Word Buster
เออเนี่ยให้เห็นปืนมาหน่อย
แล้วเปิดเจอซีรีส์มันแต่
ปก
แต่คือ
คือคือใช่คืออกอ่ะมันจะต่างกันแต่ว่าพอเห็นหน้าปุ๊บอ่ะมันชัดตรงที่มันจะมีไอ้ไอ้ที่ปิดกระบังหน้าลงมา
ใช่มันกำบังหน้า แต่คือผมมันนึกมันไม่ออก คืออกมันอะ คือซีรีส์มันหรือ
ไอ้ไอ้บัสเตอร์กันดั้มธรรมดามันก็มีที่ปิดหน้าแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเหรอ
อ๋อไม่ไม่
ไม่มี
แต่มัน
บัตเตอร์กันดั้มจะเป็นแค่ตรงกระบังตรงหน้าผากเฉยๆอ่ะ
มันอยู่แค่หน้าผากครับ Verde อยู่ทีมเดียวกับ Strike Noir ครับ
อ๋ออ่าไปข้อต่อไปเลยไหมหรือมีอะไรจะอธิบายเกี่ยวกับตัวตัวกันดั้มตัว
ต้องไปแล้วล่ะ
ต่อไปต่อไปเลยจริงๆเมื่อกี้ถ้าเปิดมุมซ้ายล่างอ่ะชื่อมันเขียนอยู่เลยนะตรงปืนมันอ่ะเนี่ย
นี้ไหมเริ่มเจอ
ใช่ ชื่อมันเขียนอยู่ที่ปืน
เวิร์ดเนี่ยว่าเนี่ยเวิร์ดบัสเตอร์กันดั้มอ่ะมันเขียนแปะไว้เลย
อาร์ตมันมาขนาดนี้แล้วข้อที่สามเมื่อกี้คุณนิดตอบถูกแล้วต่อไปก็เป็นเดทเดท
อ่ะเดี๋ยวผมเปิด ผมเปิดก่อนแหละ
พี่นิว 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 เอ๊ย ผมดิ เออ ผมเปิดอะ โอ้โฮ เปิดก่อนด้วย ขอแก้มือเบอร์ ห้า อีกทีอะ
เบอร์ห้าอีกแล้ว
อืม
โอ้โฮ
<laughs>
พี่ฆ่าผมเลยไหม
ฮะ
แดงมาเลยเนี่ยเออ
ไกอา
อ่าไก่อาอะไรพูดให้จบ
ไกอาส้มด้วย ของ Andrew Warfield Gundam Seed Destiny
ถูกต้อง
มาแล้ว
ไอ้นี่ไงไอ้ที่อะไรแล้วที่มันแปลเป็นหมาได้อ่ะเออที่อยู่ในรายการหนึ่งอ่ะเออ
เออแค่เป็นหมาได้รู้สึกจะใช้ตอนศึกสุดท้ายนะถ้าจำไม่ผิดตอนศึกตอนที่ขึ้นไปอวกาศแล้วอ่ะ
แอนดู
ตัวเนี้ยเอกลักษณ์มันอ่ะจะอยู่จะอยู่ตรงที่เขาเรียกอะไรตรงตรงบ่ามันเลยนะเพราะมันจะมีไอ้ช่องเหลืองๆอ่ะ
มันคือ ไกอาซีรีส์เนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเราจำสีไม่ได้อะ
อืม
เรา ก็จะนึกชื่อมันไม่ออกเหมือนกัน ตอนแรกผมคิดไปไกลกว่านั้นนะ ไม่ใช่ของ ไม่ใช่คิดว่าไม่ใช่ไกอา
อ่านึกไปทางไหนอ่ะ
ผมคิดว่าพี่แกล้งสีผมเว้ย ผมนึกถึง
<laughs>
Sword Impulse
อีพอ
เออตอนแรกอ่ะผมผมผมก็นึกถึงไปทางซอสอิมพอลเว้ยหรือไม่ก็อันนั้นอ่ะอะไรนะไอ
เซเวีย
ไอเพราะว่าสีมันจะออกออกชมพูแดงๆนิดนึง
แต่ดีว่าภาพที่เปิดคือมันเห็นหน้าไง
เออประเด็นคือมันเห็นหน้า
กับ มันมันเห็นหน้ากับไอ้ตรงบ่าหน่อยนึงอ่ะที่มันจะเป็นไอ้ช่องเหลืองๆของมันอยู่
เห็นหน้าผมเลยจำหน้าได้ว่าเป็นหน้าไกอา
อ่า อ่าเมื่อกี้เดฟผ่านไปแล้วใช่ไหม
อ้าว ตอบ พี่นิวพี่นิว
อ่านิวนิว
นิว
เบอร์แปดเอาเบอร์แปด
เบอร์แปด
โห
โอ้โฮ
ไม่รู้เลยเนี่ย
อะไรวะน่ะ
โอ้
เออเอาแล้ว
แต่รู้ว่าเป็นกันดั้มที่มันต้องต้องสะเทินน้ำสะเทินบกหน่อยๆอ่ะ
ท่าคุกเข่าอ่ะอยู่ตรงชายหาด
เออ
อืม
ใช่ มันเป็นเข่า ผมรู้ว่าเป็นเข่าแหละ ผมพอ ผมพอมีชื่อแล้ว
อะไรวะ
ถ้าถ้านิวข้ามก็ต้องเป็นคุณนิดแล้วล่ะเนี่ย
ครับ ตอนเนี้ยชื่ออยู่ในหัวผม
ข้ามแล้วกันนะขอข้ามก่อนไม่รู้
ตอนเนี้ยชื่ออยู่ใน
เจอ
คุณนิดเปิดเบอร์อะไรดีครับ
หัวแล้ว ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่เปิดเจอ
รู้ว่าเป็นอกส่วนอกกับขาหน่อยๆอ่ะ
ถ้าเป็นเบอร์สองเนี่ยเราเราจะเห็นหัวเป็ดหรือเปล่านะ เบอร์สองเลยต้องเปิดเบอร์สองแล้ว
เบอร์สอง
โอ้โหรู้แล้วไหลอย่างนี้แม่งเอ้ยมันมันใหญ่ไม่ถึงหัวเป็ดมัน <laughs> บอกเลย
ไอ้นั่นน่ะแหละไอ้ตัวนั้นนะผมก็ผมก็คิดว่าเป็นตัวนั้นอยู่
เฮ้ย
มาเลยพี่นิฟ
เห็นไหมเห็นไหมอ่าไอเชี่ยลืมชื่อมันว่ะอะอะไรไอเชี่ยอะไรเพเนโลอะไรเพเนโลเป้แบบว่า
ถ้าพี่ขนาดนี้แล้วอะ
เออน่าใช่แหละ
เออมันมันคือมันคือไอเพเนโลเป้อะ
เออ
เพเนโลเป้
M เอ็ม จี ที่ตัวใหญ่เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม จีเอชจี
ไม่ใช่ครับ
ที่ตัวใหญ่กล่องใหญ่มาก
ไม่ใช่เหรอ เออนะเออ
เอาไม่ใช่เหรอ
เพเนโลเป้มันตัว
ไม่ใช่ Penelope ครับ
ไม่ใช่อ้าวเดทเปิดไหม
ไม่ใช่ Penelope เบอร์ หนึ่ง
เบอร์หนึ่งพามพามเห็นเขาแล้วรู้เลยต้องรู้แล้ว
เอาไม่ใช่ว่ะไม่ใช่เพนเนโลเป้ด้วยว่ะ
ผมเรียกกันนะ มันเหมือน New แต่มันเรียกเหมือน New Gundam เลย เพราะชื่อมันเป็นขีด สาม ขีด
ต้องเรียกแล้วล่ะว่ามันชื่ออะไรขีดสามขีดอะ
เออ มันเป็นขีด สาม ขีด ผมเลยติด เขาเรียกกันเลยว่า True Gundam หรืออีกชื่อผมจำที่เขาเรียกกันนะ ที่เขาเรียกกันใน ใน ในเครือของ ของ ของตู้ อาร์เคด นะ เขาเรียกกัน True Gundam หรือ New ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นขีด ชื่อมันน่ะมันเป็นขีดด้านหน้า แล้วตามด้วย Gundam ชื่อมันน่ะมันมี ผมจำชื่อมันไม่ได้เนี่ยแต่พี่
จำ จำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าอยู่ในไอฮาทาเวแฟลตอะ
มันอยู่ มันอยู่ใน มันคือคู่ปรับของ Pen Penelope
มันอ่านว่าไซกันดั้มครับผม
เออ หรือ เออ ไซ
อ๋อใช่
X-I แต่ถ้าเป็นในเกมอะมันจะเป็นขีด ไม่ใช่
มันจะเป็นขีดสามขีดมันเป็นสัญลักษณ์ออกเสียงว่าไซ
X-R ใช่ เพราะว่าในใน
อ่า
ในชื่อที่ผมจะเห็นอะ คือขีด สาม ขีดเว้ย ไม่ใช่ X-I
อ่าแต่เดฟมันเดาถูกอะก็คือให้มันไป
เข้าใจความหมายใช่ไหม?
เออแต่แต่ว่ามันก็ใกล้กันจริงๆอะนะซีรีส์เนี่ย
อ๋อนึกออกแล้วเพราะเพเนโลเป้อะมันมันต้องเป็นสีขาว
เออ
Penelope ตัวจะขาวครับ
แล้วแล้วมันจะบึกกว่าหน่อยด้วยมันจะ
ใช่ใช่
ใช่ Penelope จะบึกกว่า
บึกกว่านิดนึง
เออเออ
เป็นไง
เกาะตรงข้างล่าง
เออ
บอกแล้วว่ารอบจริงมันเดือด
จะบึกกว่านิดนึง
เพราะว่าผมผมจำได้ว่า
ฮะ ไม่เพราะว่าผมผมอ่ะไปคิดว่าเอ๊ะสีมันจะเพี้ยนหรือเปล่าวะ
ไม่ ๆ ผมจำไหล่
ใช่
เออ
จำไหล่ได้
ใช่แล้วแล้วพอเปิดมาเห็นไหล่อ่ะแล้วคือไหล่อ่ะมันมันจะคล้ายๆกัน
ใช่ แต่ไหล่ของไซ ไซ Gundam อะนะ ก็คือมันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้กว้างเท่ากับ Penelope Penelope มันใหญ่กว่าเพราะมันใส่เกราะ Mobile Armor อยู่
ใช่ไหลมันใหญ่กว่า มาก
มันใส่ตัวนกอยู่ไงครับ
อ่าเดี๋ยวก็ที่ผมบอกไอ้เปิดมันจะเห็นหัวเป็ดหรือเปล่านะ
นั่นแหละ ถ้าเห็นหัวเป็ดก็ใช่แหละ Penelope ผมก็คิดอย่างงั้นแหละ ถ้าพี่นิดเปิดเจอหัวเป็ดก็จบแล้ว
แต่บังเอิญมันไม่มีหัวเป็ดข้อต่อไป
มันมันเป็นไซ
ข้อที่ห้า
นิวเปิดอีกแล้วนิวบอกกูอีกแล้วเหรอ
เปิดเย้าเหรอ
นิวเป็นคนเปิดว่ะ
พี่นิว ถ้าผมตอบคือ ถ้าผมตอบถูกพี่นิวต้องเปิดอะ
สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่อุ๊บอะไรวะเนี่ย
ผมรู้ปืนอย่างเงี้ยมีไม่กี่ตัว
รู้แล้ว
เอเปียนเปล่าวะเอเปียนกันดั้มป่ะ
รู้แล้ว
อีเพี้ยนเหรอไม่ใช่ผิด
เอ เอเอเปียนเป็นปืนพี่
ไม่ใช่ อ่าอ่า
อ่าต่อไปคุณ
พี่นิฟ
ไปที่คุณไป
นิฟเปิด
เอ
ที่คุณนิปป่ะ
แล้วตอนเนี้ย
จากปืนแล้วเนี่ยมันต้องเปิด
ในหัวผมมีสอง ชื่อ
เปิดเลย
มันต้องเปิดเบอร์สามเพื่อให้เห็นตัว
เบอร์สามเห็นตัวไหมล่ะ
โอ
ชัดแล้ว
อ๋อ
้
โอ้โห
หุ่นตัวนี้นี่นะ
ตัวนี้ก็บึ้งอีกตัวนึงด้วยว่ะ
ตัวมันเอ่อถ้าเป็นกันพลาเนี่ยตัวมันจะใหญ่จนวางไม่ได้ เออ
ผมผมจำได้
มัน อ่าชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันทีเนี้ยมันมีหลายตัวด้วยในหัวผมอ่ะมันมีแต่ว่าชิบเดี๋ยวนะเชี่ยมัน
อยู่ที่ชื่อแล้ว อา อา
X หรือ S หรือ เอ็กซ์ เอส เย็ดแม่มันมีหลายเวอร์ชันน่ะเดี๋ยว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 แต่ว่าผมมั่นใจไว้ว่าอันเนี้ยต้องเป็นตัว เอ็กซ์ เอส น่าจะใช่น่าจะเป็น
ผมว่ามันน่าจะเอาบาร์มาเลยอ่ะตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยน่าจะเป็น X ไอ้เชี่ยแขนมันสีอะไรวะไหล่สีฟ้าน่าใช่แหละ เอ็กซ์ เอส แล้วก็มันจะมีติ่งติ่งใหญ่ๆตรงแขนมันมันคือ X มันเขียนว่า อี เอ็กซ์ ขีด S อ่ะกันดั้มเออ
ใช่แล้ว อี เอ็กซ์ เอส Gundam ผมจำได้ตัวเนี้ย มีตัวรักตัวโปรดผมเลย <chuckles>
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วพี่น็อต
เอ็กซ์ เอส กันดั้มครับ
มันคืออี
ที่เขาชอบเอามาจัดท่าแบบไอ้นั่นนะเอาเอาปืนมา
เอส เอส ครับ
เออ
วางตรงกลางแล้วให้จับปืนนะนะ
ใช่ใช่ตัวนี้แหละครับมันเป็นหุ่นในซีรีส์ของอ่า Sentinel
มันคือ Sentinel อี เอ็กซ์ เอส Gundam
ขอเช็คก่อนนะครับผม
ใช่ใช่อี เอ็กซ์ เอส กันดั้ม
คือ ช ร่างแรกอะ ก่อนติด Full Pack มันจะเป็น S Gundam อะ หรือคือ Sentinel Gundam แล้วพอเป็นตัวเนี้ย พอเป็น Full Pack อะ มันจะเป็น E S อี เอ็กซ์ เอส Gundam ถ้าเป็นตัวสีแดงจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
อี เอ็กซ์ เอส Gundam เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
บอกพี่นิฟเลย เพราะว่า โอ้โฮ เปิดเจอ
โอ้มันใช่เพราะว่าตอนเปิดเจอปืนอ่ะผมยังไม่มั่นใจเออแต่พอเปิดเจอไหล่อ่ะใช่เลยนี่ไง
ใช่อี
ไอตัวใหญ่เทอะทะเนี่ยเออ
เอส เอ็กซ์ เพราะว่าตอนแรกอะผมภาวนาว่าให้พี่นิฟเปิดเจออย่างอื่นที่ไม่ใช่ไหล่เว้ย
เนี่ย
โหไหล่มันเด่นมากตัวเนี้ย
ตอน ตอนแรกนะฉันจะเอา Superior แต่มันไม่ใช่ Superior ใช่ไหมตรงนี้หรือมันตัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดียวกันวะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
ถ้าเล่นตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะเล่นได้อีกร่างหนึ่งก็คือร่างเวอร์ชั่น booster มันจะเปลี่ยนจากขามันอ่ะเป็น booster แทน
ใช่ มันอีกชื่อหนึ่งมันชื่อว่าอะไรวะ แอ Aries นะ อะไรสักอย่างเนี่ย
มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกร่างหนึ่งอ่ะที่มันจะเปลี่ยนขาเป็น
ใช่ สีแดง
ไอ้ซูพีเรีย
booster ใช่
เป็น
นี่มันมันคล้ายกับ Superior เดี๋ยว
มันคล้าย Superior อย่างที่พี่น็อตบอกอะ อย่างที่ผมบอกแต่ถ้าพี่
ฉันเข้าใจผิด
พี่เอามาอะคือ อี เอส เอ็กซ์
จริงๆอ่ะต้องต้องบอกว่าอ่ามันคือตัวเดียวกันนะเพียงแต่ว่าอ่าไอตัว
ใช่
Superior มันอ่าตัวเนี้ยจะบอกว่ามันจะเป็นเวอร์ชันต้องเรียกเป็นเวอร์ชันดีกว่า
ใช่
อืม
เออ
ร่างไง อย่างที่ผมบอกอะ ถ้ามันเป็น S Gundam อะ หรือ Superior Gundam อะ ที่มันอยู่ใน Sentinel อะ มันก็คือร่างแรก
อ๋อมันก็คือตัวเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ส่วน
ใช่ใช่
อี เอส เอ็กซ์ อะ คือ อี เอส อี เอ็กซ์ เอส แล้วอะ มันคือร่างสุดท้าย คือ Full Pack
ใช่คนละเวอร์ชันจริงๆอ่ะอีกจุดหนึ่งที่ดูที่ดูความต่างได้ก็คือปืนด้วยนะ
เพราะว่าปืน Superior ไม่ใช่ปืนนี้พี่
ใช่อ่าปืน Superior จะตัดไอ้กลมๆนี่ออกไอ้กลมๆ
อ๋อไอ้
ใช่
ตรงที่เป็นกระบัง
กลมๆแง่งๆนี้โอเค
ใช่ครับถเพราะว่า
ใช่ครับ
Superior มันจะเป็นปืนที่เล็กกว่า เพราะว่าเป็น อี เอส เอ็กซ์ แล้วอะ อี เอส เอ็กซ์ จะเป็นทั้งปืน อ่า Beam Rifle ไอ้เหมือน Beam Magnum แล้วก็เป็น
อืม
Rifle ในตัวด้วย เป็น
นี่แค่ข้อข้อห้านะเนี่ยข้อห้านะเนี่ยสุดๆไปเลย
Beam Sniper ในตัวด้วย
และอันหนึ่งอ่ะที่บ่งบอกว่าเป็น อี เอ็กซ์ เอส ก็คือมันจะมีตรงไหล่มันอ่ะมันจะมีคล้ายๆกับปลอกดุนอะไรอะไรใหญ่ๆ
ท่อ
อ๋อ
กลางออกไปอีกด้านหลัง
ท่อเป็นไอ้ท่อเก็บสำหรับเก็บ
ข้อเก็บ
Blitz ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นตัวตัวตัว S ธรรมดาเออมันจะไม่มี
จะไม่มีจะเป็น Booster Pack เฉย ๆ
ต่อไปเป็นข้อหกเดฟเมื่อกี้คุณนิดตอบถูกอ่ะเดฟ
เบอร์ เบอร์ หก แล้วกัน
เบอร์หก
รู้ไอ้เหี้ยรู้
ตอนนี้มีอยู่สองตัว
เห็น เห็นแค่แขนก็รู้แล้วเหรอคุณนิฟไม่
ไอเนี้ย
อ่ะถ้า
น่าจะมาจากกล่องกันพาด้วย
ตอบ อ่ะถ้าพี่นิฟซัดมากล่องกำพาแล้วถ้าผมตอบไม่ถูกพี่นิวก็ถูกอ่ะผมเดาไงตัดเลยนะ
อ่า
แปดกันดั้ม
ศูนย์แปด
เดาอันนี้ตัดชื่อเลยมันมีอยู่แค่สองตัวในซีรีส์นี้ผมเดาว่าแค่ผมเดาว่าเป็นศูนย์แปดนะ
ไม่ใช่ศูนย์แปดใช่ไหม
อ่ะถ้าไม่ใช่ศูนย์แปดก็คือผมผิดอ่ะพี่นิวแล้วเปิดเลยพี่เพราะมันมีอยู่แค่สองตัว
นิว
เบอร์สี่เอ้ย
เบอร์สี
เออเบ่อร์ห้าเบอร์ห้าไม่เอาเบอร์เบอร์ห้าเป็นเบอร์ห้าแทน
เบอร์ห้าอ่ะมึงเปิดไม่เบอร์สี่นี่คือมึงเห็นทั้งตัวเลยนะแต่มึงยังไม่เห็นหน้าไอ้อย่างเงี้ย
อ่ะ ว่าแล้ว
มันไม่มีขาตัวเนี้ย
ไอ้หัวหน้า
ชัดละผมชัดละ
ทำเลยว่ะไม่รู้จักตัวนี้เลยอ่ะ
เพราะว่าผมพูดแล้วว่ามันมีมันมีแค่สองตัวพี่นิฟรู้อยู่แล้ว
อ่ะ
หัวน่าอยู่ตรงเบอร์หนึ่งอะ
ใช่หัวอยู่เบอร์หนึ่ง
ปัญหาคืออะไรนะจำชื่อไม่ได้เว้ย
ผมรู้ชื่อรู้ชื่อไม่คือผมเพิ่งดูจบด้วยแต่คือผมบอกอย่างที่ผมบอกอ่ะผมเห็นแค่แขนไงกับ beam saber
อืม อืม
เดาได้แค่สองตัว
อืม
มันมีอยู่แค่สองตัวจริง
ชื่ออะไรนะผมจำชื่ออ่ะเดี๋ยวจะเปิดเบอร์หนึ่งมาก่อนผมเอาให้ชัวร์ชัวร์ก่อนว่าว่าใช่ตัวตัวที่ผมคิด
เดฟข้ามมาใช่ป่ะเดฟมาเป็นนิดไอ้นิวนิวนิวว่าไง
ถ้าพี่นิวข้ามพี่นิวนึกชื่อไม่ออกก็ต้องพี่นิฟ
มัน
นิว
มันคล้ายๆกับ E ตัวศูนย์แปดที่คุณนิบว่าแหละ อี ซี ศูนย์แปดอะไรสักอย่างอ่าถ้าถ้าพูดเป็น
อีซี
คนที่เก่งภาษาอังกฤษบ้านๆมันคล้ายๆกับ อี แซด ศูนย์แปดอ่ะเออ
ใช่แล้วถูกแล้วล่ะนั่นแหละคือชื่อมัน
เออ แต่แต่แต่ไม่มั่นใจว่ามันมีกี่ร่างเลยแล้วผมก็ไม่ได้ดูอ่ะรู้รู้แต่ว่าสีมัน
<chuckles> ที่ผม นิวพูดออกมาแล้วพี่พี่นิวพูดชื่อมันออกมาแล้ว
ประมาณ อ๋อเหรอ
ศูนย์แปดใช่ไหมล่ะอ่า
ใช่ชื่อมันคืออี
ใช่
แซด แปด กันดั้มหรือหรือ อี แซด ศูนย์แปด นั่นแหละที่เขาจะเรียกกันคือแต่เขาส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่า อี แซด แปด
ไม่ใช่ไอเจ็ดแปดกาวไทยเหรอวะ
พี่เขาจะเรียกมันเป็น
จริงๆอ่ะ อ่า
กัน
ผมอ่ะจำไม่ได้รหัสซีรีส์มันแต่ซีรีส์มันไม่ใช่ ไอ เจ็ดแปดด้วยมันคือ ไอ เจ็ดเก้ากาวไทยแต่ผมอ่ะจำชื่อมันไม่ได้เว้ยแต่ผมอ่ะจำเข่ามันได้แค่นั้นแหละเพราะเข่ามันอ่ะมันจะมีเหมือนตัวข้ออะไรกลมๆตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเข่ามัน
เออเจ็ดเก้า
อ่าเพราะว่ากาวตัวเนี้ยเอาจริงๆอ่ะตัวมันอ่ะมันตัวเดิมกับตัวที่ผมบอกเลยเว้ยว่าตัวเดียวกันกับศูนย์แปดแต่ว่าเปลี่ยนแค่หัว
เออ
นึกสภาพถ้าเปิดเบอร์สามมานี่กูไม่เห็นอะไรเลย
คือเห็นแขนกับ
อันนั้นคือที่เขาเอามาบิ้วล้อใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือหรืออาวุธเขาน่ะตรงนั้นน่ะ
เป็นซากรถถังครับแค่มาบังเฉย
นั่งรถถัง
บางทีผมก็สับสนเอ๊ะคุณ
ๆแล้วแต่ตัวบางบางตัวก็จำเป็นรหัสบางตัวก็จำเป็นชื่อเอาอะ
คุณตอบชื่อมาแล้วมันไม่ตรงกัน โอเคต่อไปเป็นข้อที่เจ็ดเมื่อกี้คุณนิฟตอบถูกเดฟเปิด
พี่นิฟเหรอเมื่อกี้พี่นิฟพี่นิฟพี่นิวพูดชื่อมาแล้วไม่ใช่พี่นิว
เออนิวนี่หว่าคุณนิฟดีกว่าเออ
เออนิว
นิวตอบถูกนะคุณนิฟ
อ่าผมอ่าก็เป็นผมใช่ไหมอ่าผมเอาเบอร์สองเลยเนี่ย
เบอร์สองชิบหายแล้ว
ไม่มันมันมัน
เต็ม
โอ้โห
ต้อง โอ้โห
เจอหน้าเลย
ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ตอนเนี้ย รู้กันทุกคนแล้ว
เฮ้ยมีตัวเดียวเลยมีรหัสอยู่ตรงตรงเสามันเนี่ย
ไม่ไม่ทุกคนทุกคนคนรู้แล้วแต่ร่างไหน
มาเป็นเงา
ใช่กำลังนึกอยู่ว่าร่างไหนวะ
ถ้าถ้ามองดีๆอ่ะเฟคุณจะเห็น
ผมไม่ไม่แต่แต่แต่ผมอ่าผมผมตอบในกันมันคืออ่ากันดั้มอ่าคอสโบน เอ็กซ์ วัน Full Close
เอ็กซ์ วัน ผิดครับผม
ไม่ใช่เหรอวะ
เอา เอาแล้วต่อไป
ขอเปิดเบอร์ห้า
เบอร์ห้าเห็นยังเด็ด
ไม่ใช่เอ็กซ์ วัน Full Code แล้วถ้าสี สีดำอย่างเงี้ย ทะมึนอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เอ็กซ์ ทู ด้วย เอ็กซ์ วัน ธรรมดานี่แหละ <chuckles>
เฮ้ย
คอสโบ เอ็กซ์ วันธรรมดานี่
ไม่สังเกตสังเกตตรงเขามาดีๆสิน้อง
เดี๋ยวดิ
ผิด
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่นี่หว่า
เดทผิดต่อไปเป็นตานิว
ขาวขาวอะ
ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาแม่งมีสีแดง
เอาเบอร์อะไร
สาม เอ้ยไม่ใช่เบอร์เออเบอร์สามเบอร์สามอ่ะ
เบอร์สาม
เนี่ยมองไม่เห็นแม่งเสือกดำอีก
เอ้ย
นึกออกแล้วผมนึกออกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยลืมลืมดูลืมดูสีเขา
เอ่อ X ไอคอสบน X สามอ่ะลองดู
ถูกต้องนะครับผมเอ็กซ์
อ้าว
ทรี
ก็จำได้ว่าสีเขาอะ เอ็กซ์ วัน ก็สีคล้าย ๆ กัน แต่คือเข้าใจเปล่า ผมอะติดที่ภาพว่า เอ็กซ์ ทรี อะมันเป็นสีฟ้า
พอดี พอดีจะเปิดจะเปิดไหล่เห็นไอ้ไอ้นั่นเนี่ยจะจะให้เห็นแถบแดงตรงตรงไหล่อะมันลึกมันจะมีแถบแดงอยู่ตรงไหล่ด้วยแต่ว่าแม่งเสือกเป็น
ยกแขนขึ้นมา
มืดขนาดเนี้ยเออมันมองไม่เห็น
คือเล่น ไม่ พี่รู้ไหม ผมติดภาพ เอ็กซ์ ทรี ที่เป็นสีฟ้าเว้ย
ตอนแรกอ่ะผมผมเปิดมาผมผมคิดว่าไอ้ไอ้สีแดงๆตรงด้านขวานิดนึงอ่ะเอ๊ะมันเป็นไอ้ตรงปกของฟูลโครสเปล่าวะ
โค้ด พี่นิฟอะนึกเป็น
เออ
Full Code ตอนพี่นิฟนึกเป็น Full Code อะ ผมนึกถึง เอ็กซ์ วันธรรมดา
เออไม่ลองเพ่งไอ้ตรงตรงที่แกนเขามาดีๆมันจะเป็นเลขสาม <laughs> จะเป็นสาม
มันเป็นตรงเขา ใช่ใช่มันมีไม่ไม่หรอกเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ เอ็กซ์ สาม ก็คือเขามันจะเป็นสีแดง
อ่า
อา แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า
เออ
ไอ้ ผมไม่ได้สังเกตตรง สาม บนหัวเว้ย
โอเค
เพราะว่า ติดภาพตรงที่ เอ็กซ์ สาม มันเป็นสีฟ้าไง แล้วนี่มันมาดำมาเลย
เอาก็
แล้วสี
จริง
อันนี้เป็นเป็นเล่นแสงไงอันนี้เล่นกับแสง
ดำอย่าง เล่นกับแสง เล่นกับตาผมนี่แหละ
เออ
เอ๊
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะในใจผมอ่ะมีมีอีกตัวนึงแต่ว่ามันจะเป็นในภาพบังงะมันคือไอ้นี่อ่า เอ็กซ์ ศูนย์แต่
ไอ
เออเอ็กซ์
เอ็กซ์ศูนย์ อ่ะตัวตัวตัวมันจะเป็นสีเงินทั้งตัวเออ
อามันคือตัวต้นแบบของ
อืม อ่าเมื่อกี้นิวตอบถูกใช่ไหมต่อไปก็คุณนิด
เอ็ม
ใช่
เปิด
ผมเปิดอีกก็อ่ะเบอร์สี่แล้วกันนะ
ใช่พี่
เบอร์สี่
ได้
อุ้ย
ๆ ๆ
ไม่รู้เลย
โอ้โห
โอ้โหตัวอะไรนะชัดขนาด
เอ เชี่ยมันมันมันติดตรงมีท่อแต่ผมพอจะเดาได้เว้ยว่ามันคือ Perfect Gundam ครับ
ถูกต้องนะครับ
โอ้โหถูกเลยว่ะ
มาจากภาค Build ด้วย
แค่อันเดียว
แน่นอนจริงคนคนนี้
ตอนแรกอ่ะผมไม่มั่นใจเว้ยจนผมเห็นท่อตรงแขนเว้ยจริงๆท่อตรงแขนแล้วช่วยผมไว้
มันคือ อืมมันคือ อาร์เอ็กซ์เจ็ดแปดเวอร์ชันอัปเกรดใช่ไหม
เออ
มันคือ
มันคือ Perfect Gundam ฮะ
Perfect Gundam เลยครับพี่พี่นิว
เวอร์ชันกันดั้มเลย
perfect แบบหลุนๆเลยอ่ะ
แล้ว แล้วแล้วภาคที่เขา แล้วภาคที่เขาเอามา คือภาคเป็นตัว model หนึ่งต่อร้อย ก็คือเป็นตัวใหญ่ เป็นร่างตัวใหญ่ในซีรีส์การ์ตูนภาค Gundam Build Fighter <chuckles>
เก่าเก่าไอ้ตัวเนี้ยเก่ามากตัวนี้เก่ามาก
เหมือนเอา อ่า ไอ เจ็ดแปดมาแบบ full full armor ไหม
ใช่
ตอนแรกอะผมผมนึกถึงอีกตัวนึงเว้ยผมนึกถึงภาค Thunderbolt เว้ยไอไอไอที่เอาซาคุมาตัดแปลงเป็นกันดั้มอะ
อ๋อ ๆ จำได้ ๆ
เออแต่ผมคิดว่าเอ๊ะน็อตไม่น่าจะเล่นตัวนั้นก็น่าจะเป็นไอไอไอตัวนี้แหละ Perfect Gundam
เรียบง่ายละ
เรียบง่ายมาก เอาภาพการ์ตูนมาเลย
เอ้ยแต่แต่ตัวในในการ์ตูนมันเก่งนะ
ใช่ ๆ ก็ตัวของพ่อพระเอกอะครับ
มาเมื่อกี้คุณนิฟตอบถูกแล้วต่อไปเป็นเดท
อา เบอร์ ห้า ยังแค้นกับเบอร์ ห้า อยู่อะ ไอ้ Death เนี่ยเบอร์
เบอร์ห้าอีก
ห้า
ห้าทั้ง
แล้วเหรอ
เออ เบอร์ ห้า ทั้งวันอะ
แค้นอะไรกับเบอร์ห้านักหนา
เปิดไฟเบอร์ ห้า เลย
อ้าวว่าไง
รู้ละรู้ละ
คุณนิฟรู้แล้ว
รู้แล้วเหรอ?
ผมว่าใช่
เดทนี่กลัวมันจะกล่องปกกันพาเลยนะมึงกูหารูปมันไม่ได้จริงๆ
โอ้โฮ ปกกำพร้าด้วย ปกกำพร้าด้วย <chuckles> เอาล่ะวะกู เอาแล้วเดี๋ยวนะ
ใช่เปล่าวะเดี๋ยวนะขอขอไอ้เหี้ยต้องทวนความทรงจำก่อน
เอ้ย อ่า
เร็ว
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เอาแล้วเล่นกูแล้วเนี่ย อา ยอม ผ่าน ๆ ๆ ยอม ๆ ๆ นึกไม่ออกจริง
เอา
ๆยอม
เอาเดทผ่านนิ้วความหวังของหมู่บ้านเบอร์
ๆ ๆ นึกไม่ออกจริง ๆ
เบอร์หนึ่ง
หนึ่งเบอร์หนึ่งดิ
ไอ้เหี้ยได้ปืนด้วย
จากกล่องไม่น่าจะเป็นภาคบิวแน่ๆเลยว่ะปืนด้วยกูไม่รู้ว่าบิวไฟเตอร์หรือบิวไดเวอร์อะ
มีสี่ มันมีสี่ Build ด้วยพี่ ถ้า ถ้าแบ่งตามภาคอะ Build Fighter Try กับ Build Fighter แล้วก็ Build Driver กับ Build Build Re Build Rewrite
ข้ามว่ะมองไม่ออกเออ
เอาต่อไปคุณนิฟเลยครับผม
นึกว่าจะมองเห็นเห็นแท็กหลัง
แต่ผมเห็นแล้วนะ ผมพอเดาแล้ว ตอนเนี้ยในหัวผมมาแล้วคำตอบเนี่ย
อ่าเบอร์สามต้องเห็นไหล่ไหล่ถ้าถ้าเป็นถ้าเบอร์สามเห็นไหล่มีปืนอ่ะผมผมว่าผมรู้
เบอร์อะไรครับ เบอร์สามปึ๊บ
เบอร์สาม Amazing Z อ่ะหรือ A ขีด Z กันดั้มของทัตสึยะยูกิครับ
ถูกต้องนะครับ
เล่น เล่นเอาไอ้นี่มาเลยเหรอวะ โอ้ตายห่า
นึกออกแล้ว
เอ ทู ซี กันดั้มครับผมเลย Amazing Z
ตอนตอนแรกอ่ะเห็นเห็นเห็นตรงท้องมันอ่ะกับตรงแขนอ่ะยังไม่ชัวร์แต่แต่ถ้าเห็นไหล่อ่ะจะชัวร์มากไอ้ไอ้ตรงไหล่มันจะมีบ้องติดอยู่เนี่ยที่ผมบอกเห็นไหม
เป็นเป็นการเอาเซ
คือ
สองบ้อง
ต้ามาบิวเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
มันคือ Zeta Build พี่ ผมอะนึกไม่
เห็นว่าออกมาตอนเดียวใช่ป่ะ
ผมจะไปตอบไอ้ตัวนี้จากไอ้ไอ้ตัวบิวล่าสุดเว้ยแต่เอ๊ะไม่ใช่ท้องมันไม่ใช่แบบนี้
อ่าฮะ
คือ
เออแล้วพอเปิดมาแม่งเอ้ยเป็นแขนถือปืนก็เอ้ยคุ้นๆอยู่แต่ไม่มั่นใจแม่งอยากเห็นตรงไหล่มันอะ
คือภาคเนี้ย ไม่ตอนแรก
เห็นตรงไหล่ปุ๊บชัดเลยตัวเนี้ยเอกลักษณ์จริงๆอะคือไหล่สองข้างที่มันจะมีปืนของมันอยู่จะเรียกว่าปืนก็ไม่ถูกอะมันเป็น booster ของมันอะตอนมันแปลงร่างเป็นยาน
เป็น ใช่ เป็น Booster Pack ผมนึกออกแล้ว แต่ว่าตรง ตอนแรกอะผมนึกอะ ผมเห็นแผ่น ไอ้แผ่นคล้าย ๆ ของดาวเทียมอะ แผ่นฟิลอะ แผ่น Reflect อะ Reflect หน้าจออะ ด้านซ้ายอะ คือแผ่นนั้นน่ะทำให้ผมอะ ถ้าผมไม่เห็นปืนนะ แผ่นนั้นน่ะผมนึกถึงตัวอื่นเลยเว้ย ผมนึกถึง G-Cell Re Reflect Pack เลยเว้ย แต่ไอ้
อ่ะผมตอบถูกก็เบสต่อ
อ่า ต่อไปเดทข้อสิบอ่าข้อสิบ
เบอร์ ห้า อีกรอบ
เบอร์ห้า
ห้า ทั้งวันอะ
โอ้โห
โอ้โห
ขัดจัดจัด
โอ้โฮ
จะตอบถูกหรือเปล่านะจะตอบได้ไหม
เอ๊ะไม่หรือหลอกวะ
ไม่ ไม่ใช่
จะตอบได้ไหม
ผมขอ
รู้รู้ว่าตัวไหนแต่ไม่รู้ว่าร่างอะไร
ไม่ ๆ อันเนี้ย ตอนเนี้ยผม ที่ผมนึกนะ ตัดให้ทุกคนได้เลย มันเป็น Barbatos เนี่ยแหละ เขามันน่ะ เขาข้างมันน่ะเหมือนเขา Barbatos แล้ว แต่ตอนเนี้ยคือผมกำลังนึกอยู่ มันไม่ อาจจะไม่ใช่ Barbatos ด้วย อา
อ่า
มันคือไอ้นี่เว้ยไอ้เชี่ยผม
เดทเดทตอบมาเดทตอบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนึกนึกชื่อไม่ออกอะแต่ผมรู้ว่ามันใช่อ่ะ
เดี๋ยว ว่าถ้าเห็นส่วนอื่นอาจจะมั่นใจกว่านี้ พี่นิฟ ผมโยนเลยพี่นิวเลย
อ่าเราไปต้องนิวก่อนนิวก่อนนิวว่าไงเพื่อนเบอร์อะไร
รู้ก่อน
เปิดเลย
ดี
ผมต้องเห็นส่วนอื่นพอจะนึกออก
ถ้า
เบอร์สามนิวบอกเบอร์สาม
ลองดูเบอร์สาม
ผมมั่นใจแล้วแต่แต่นึกชื่อไม่ออกไอ้เหี้ย
กู
อาฮะ
ดูลำนะ
อาระอาระ
ขอนึกก่อนแป๊บนึง
ตอนเนี้ยผมกลัวว่าเขาจะเอาอันนี้มาเล่นผมเว้ย อยู่ใน preview มันอยู่ใน preview
เฮ้ย
กันพามันกันกันพามันเพิ่งออกมาไม่นานด้วยเป็นไฮเกรดอย่างเดียว
ไม่ มันอยู่ใน preview ที่จะทำอนิเมะ
นิวกำลังนึกนิวกำลังนึกอยู่นิวกำลังนึกอยู่
แต่ แต่ไม่ได้ทำ แม่งเสือกไปลงให้เกม
อืมบาบาทอสอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่อ่ะอ่าเราคุณนิฟดูอ่ะ
อ่า อ่าคุณนิฟ
ข้ามไปที่คุณนิฟ
อ่าเพื่อความมั่นใจอ่ะผมว่าเบอร์หนึ่งจะเห็นไอ้ปีกยื่นด้านหลังมาที่มันจะมีแขนแขนซ่อนอยู่
โหแล้วตอนนี้ ตอนนี้ ไลฟ์กูกลายเป็นแบบแม่งภาพเป็นเกล็ดแล้วอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
คือชัดแล้วมันคืออาวุธ
โอ้โห
ผม ผมจำได้ ผมรู้แล้ว แต่ว่าผมนึกชื่อมันไม่ออกเว้ย
ชื่อไม่ออก
เออผมมันนึกชื่อมันไม่ออกเว้ย
เพราะว่ามันคือ อ่ะ ผม ผมพูดกับพี่นิฟเลยนะ พี่นิฟพี่นิวน่าจะนึกออกแล้ว มันเป็นซีรีส์ต่อ ตอนแรกว่าจะทำมาต่อกับ Barbatos หรือต่อจาก Iron Brother แต่ไม่ได้ทำเป็นอนิเมะ มันไปลงให้เกม ซึ่งตัวเนี้ยแม่งโผล่มาใน preview trailer แค่ preview เดียวด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ ชื่ออะไรกันนะ
ซึ่งใน preview แม่งไม่พูดชื่อ
ชื่ออะไรวะ
ดึงดึงดึงฮาจิอะไรสักอย่างนะ
ฮาจิบังราเมง
ไม่ใช่
ข้าวผัดอร่อยมาก
คือ ผมอ่ะคือผมรู้ว่ามันคือตัวอะไรเลยเว้ยที่มันมันมันจะมีคล้ายๆปีกด้านหลังเว้ยแต่ไม่ใช่ปีกเว้ยมันเป็นมันเป็นแขนกลอยู่เพิ่งออกกันพลามาไม่นานเนี่ย
การ มีการไทยอินด้วย
เมื่อกี้พี่พูดว่าฮาจิใช่ไหม
เออให้ให้เดาชื่อที่อีกสองพยางค์เอ้ยสามพยางค์ที่เหลือ
อ่ะผมเดาแบบโง่ๆเลยนะ เปิดเบอร์แปดแล้วเดาโง่ๆเลยนะ
อ่าเปิดเบอร์แปดเปิดเบอร์แปดแล้วเดาโง่ๆเลยอ่ะ
เออข้ามไปก่อน นะผมขอเวลานั่งนั่งนึกก่อน
ฮาจิชิโร่กันดั้ม
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ชื่อมันไม่ใช่ฮาชินะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ฮาจิ
ฮาจิโรโบชิครับ
พี่
เอาพี่น็อตเขาเฉลยแล้วว่ะ
เออ
เฉลยแล้วเหรอ
เนี่ยมันฮาจิโรโบชิ
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ
ไหนพี่แปะดิ เพราะว่าผมจำหน้าได้ว่ามันคือบาบาทอสเนี่ยแหละโครงหน้า แต่พอเห็นลายเส้นลายสีอ่ะมันไม่ใช่บาบาทอสเว้ย
ก็มันไม่ใช่บาบาทอสไงมันชื่อฮาจิโรโบชิ
ใช่แล้ว ใช่ แล้วคือใน preview มันไม่ได้พูดชื่อหุ่นตัวนี้ออกมา ซึ่งผมไม่ได้เก็บโมเดลมัน
ตอนแรกจะเอารูปอื่นแต่รูปนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ้าวคนละตัวอีก
ฮาจิโรฮาจิโรโบชิคือร่างแรกของมันไอเนี้ยไม่ใช่มันไม่ใช่มันมันมันเปลี่ยนชื่อเพราะว่าอันเนี้ยเป็นร่างอื่นแล้ว
พลาดอีกแล้วเนี่ย
ผมถึงบอกไงว่ามันไม่ใช่เพราะเพราะฮาจิอ่ะตอนแรกพอบอกว่าฮาจิอ่ะ
เอาละชิบหายแล้วช่วยกันหาคือนี่
ผมอาจจะรู้ถึงร่างแรกเพราะเพราะร่างแรกอ่ะมันจะเป็นดาบมันจะเป็นดาบกับไอไอไอเมชอะไอลูกตุ้มของมันอันอันยาวๆอ่ะ
อ่า
เออกับโล่
ชิบหายแล้ว
เออไอที่โล่มันจะมีเขี้ยวอ่ะอันนั้นอ่ะคือไอฮาจิโรโบชิแต่อันเนี้ยไม่ใช่ไอเนี้ยมันชื่อผมขอเปิด Google แล้วกันอ่ะเพื่อความถูกต้อง
อ่าเปิดเลยมา ช่วยกันหาเลยอันเนี้ยมา
มามาโซ อะไรอ่ะมา
มา
เออ
อะไรนะ
ปัญหาโลกแตก
มา มา
มาโชมามาโชเซียป่ะ
มาโชเซียส เออ
มาโชเซียสเหรอมาโชซีอัส
มาโชเซียสอะเออ
เออเซียเพราะ
มาโช
มาโช
ว่าไอ้มหาฮาชิโรโบชิอะไรอะเขามันจะเป็นสีเหลืองหมดอะ
เซียส ใช่ใช่ตอนแรกพอน็อตบอกว่านั่นอ่ะผม
อ๋อนี่คือพลาดแล้ว
แล้วเขาไม่ได้แบบนี้ด้วยเขามันจะเป็นสามแฉกชัดเจนอะมัน
ผมผมอ่ะ เออ
อ่ะ
ไม่ได้เขาแบบสี่สี่แฉกแยกแบบ
อ๋อมาโบ มาโชเนี่ยมาโช
เออมาโชเซียสเออ
มาโชเซียส อ๋อเออ
ใช่เพราะผมเพิ่งนึก
ตัวอีก
เพราะกันพลามันเพิ่งมาไม่นานที่กันพลามันเพิ่งมาก็ผมบอกไงว่ามันมันจะเป็นปีกด้านหลังที่เป็นแขนกลอยู่
มาโช
พลาดว่ะเอ้ยพิธีกรพลาดเองโทษที
เออ เออ
เขาเรียกว่า มาโชแหละ
หาเองพลาดเองโป๊ะไปเดี๋ยวแก้ชื่อก่อนมาอะไรนะมาโชมาโบมาเนี่ยชื่อแล้ว
ก็จะโป๊ะโป๊ะ
อา
รหัสอะไรวะลืมแล้วแก้รหัสมันด้วย
เอช จี ไอ บีโอ
อ่า
ศูนย์สี่ศูนย์
ใช่เหรอ
High Grade อะ มันเป็น High Grade อันนี้
ไม่ รหัสหุ่น
รหัสมันผมจำไม่ได้แฮะ
เอ เอสดับเบิลยู จี สามห้า
เออ เอ ดับเบิลยู จีสามห้า
ใช่ป่าวะ
เออเออเออรหัสอะผมจำไม่ได้แต่ผมแต่ผมจำผมจำรูปลักษณ์มันได้แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่าตัวเนี้ย
ก็ถูกแล้วนี่หว่าตัวนี้จะเป็นแค่ร่างก่อนก็เลยเป็นรหัสเดียวกันเนาะ
เออ
ร่างร่างเนี้ย
อ่ะมันแต่อย่างน้อยมันก็ก็ยากใช้ได้พวกนายก็ยังแบบนึกชื่อ
มันเป็น เพอร์เฟกต์ แล้วด้วยนะ Machosis เนี่ย
perfect
เพราะว่ามัน Machosis มันเป็นร่างต่อใช่เปล่าล่ะ มันเป็นร่างต่อของ
ร่างก่อนของฮาจิโบโรโบชิฮาจิโรโบชิ
ร่างหลัง Hajiroboshi จ้ะ
อ๋อ คนทำโจทย์ยังไม่ทำการบ้านเองเลยเป็นไงลืมมาทำมานานแล้วลืม
ใช่เพราะผม เพราะผมจำได้ว่าเพราะผมจำได้ว่าตอนเห็นโมเดลมาครั้งแรกอ่ะตอนเห็นโมเดลมาครั้งแรกอ่ะมันสวยมากเลยนะแล้วแม่งคิดว่าไอ้ด้านหลังอ่ะแม่งมันต้องเป็นปีกที่มันกลางกลางได้แบบเท่ๆโอ้โหแม่งมาเป็นแขนกลแล้วดูง่อยมากเลยอ่ะไอ้แขนกลมันอ่ะ
รหัสรหัสเดียวกันฮาจิ
คือไม่คิดว่าจะเล่นแบบว่าเอา Preview ที่ไม่ได้ประกาศชื่อหุ่นมา แล้วก็คือแบบมาเป็นหน้า Barbatos อะ คือถ้าเป็นหน้า Barbatos อะผมนึกออกเลย
ไม่ตอนแรกฉันจะเอาฮาจิโรโบชินั่นแหละแต่ฉันเห็นมันอยู่ในหมวดเดียวกันนึกว่าตัวเดียวกันเห็นมันคล้ายๆกัน
ไม่ครับไม่ไม่
แล้วเล่น
นี่ฉันพลาดเอง
ไม่แล้วเล่นแล้วเล่น Preview ด้วยนะ
ไม่ไม่อ่าอันนี้เป็นร่างรู้สึกว่าอันเนี้ยจะเป็นร่างแรกมั้งส่วนไอ้ร่างไอฮาไอฮาจิโรโบชิอะจะเป็นร่างหลังละ
ร่างหลักใช่ไหม
อันนี้ร่างก่อนอ่ะอ่ะอันนี้ร่างก่อนรู้สึก
ร่างอ๋อร่างก่อนฮาจิ
ก่อนสงคราม
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะข้อมูลตัวเนี้ยเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามต่อแต่ว่าที่จำที่ที่จำลักษณะมันได้อ่ะผมจำมาจากกันพลา
คือตัวเนี้ย
อืม
ไม่ ๆ คือจะให้บอกว่าตัวเนี้ยมันเป็น ไอ้นี่ มันเป็นร่างที่ตอนแรกอะมันอยู่เก็บไว้ในคลัง ไอ้ตอนเก็บไว้ในคลังอะมันไม่มีปีก ตัวมันโล้นเหมือน Barbatos แรก ๆ เลย คือจะมีแค่โลโก้ แล้วก็เหมือนมี booster อยู่ข้างหลัง แล้วก็เป็นซาก
จริงเมื่อกี้ข้อสุดท้ายแล้วอันนี้ข้อแถมเหมือนกันนะ
ว้า แล้วเล่นเอาภาคตัวเมื่อกี้มา โอ้โฮ แล้วกูตายเลย
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนเลยอ่ะผมเปิดเบอร์หนึ่งเกวงกวางแน่นอนเลย
เบอร์หนึ่ง number one เอ้ยเดี๋ยวผิดรูปแป๊บนึงก่อน
ถุย
เปิด หนึ่ง มา
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
ข้อนี้ผมยังไม่ได้แก้รูปเนี่ยตายแล้วลบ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 
ขอโทษเอ้ย ไอ้คุณคุณนั่นแหละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาเบอร์หนึ่งใหม่
อ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อ่านี่ ไม่รู้เลยตายอะไรวะ
เปิด เปิดได้ยังไง
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
ได้ไหม
โอ้รู้แล้วล่ะ
โอ้โห
รู้แล้ว
แต่มัน แม่งเอ้ยมาเป็นดอกไม้เกาะตามตัวเลยโอ้ไม่รู้เลย
บอกแล้วเป็นไม่มีแล้วหมดแล้ว อ๋อคุณนิโคข้ามแล้วงั้นเหรอ
ดับเบิลโอควอนต้า ดับเบิลโอควอนต้าเอลอ่ะ อี แอล เอส อ่ะเออ
<laughs> ทำไม
โคตรง่ายเลยตัวเนี้ย
อันนี้
ลูกรักพี่น็อตเขาเลยเนี่ย
เออมาเป็นดอกไม้เกาะตามตัวเลยอ่ะแต่เอาจริงๆอ่ะเออคือมันมันง่ายอ่ะตัวเนี้ยรูปมันเอกลักษณ์เกินแต่ถ้าเปิดมาด้านล่างเจอทุ่งดอกไม้ก็เวอร์เวอร์อยู่เหมือนกันอ่ะ
เออเอกลักษณ์เกิน
ไม่แต่แต่
เออ ถ้าเปิด
สี่ไอ
ถ้าเกิด
ข้างล่างเลย
ไอที่ว่ามันมันออกมาใน โอ พี ต่างๆที่ก่อนเป็นเป็น โอ พี ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยว
ก็บอกแล้วอันนี้คืออัน
ใช่
เป็นตัวอื่น
แถม
ใช่อะ
หมดแล้วคุณพอสแกจะแถมอะไรอีก
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันเป็นตัวใน End นะ End the Movie
อ่า
เราจะ
แล้วแล้วไอ้ที่ปรากฏมันมันจะมีมันจะมีก่อนหน้านี้ในเพลงเปิดเพลงปิดด้วยไหมอ่ะที่ว่าเป็นในตัวกันดั้มที่ขึ้นดอกไม้ดอกไม้ขึ้นอ่ะเป็นตัวนี้
ที่มันจะเป็นภาค The Movie ที่มันไปสู้กับ อ๋อไม่ไม่
แต่
หรือว่าเป็นเอเชีย
อ่ะอ่ะอันนั้นเป็นตัวไอ้นั่นครับเป็น
เอเชีย
เสีย
Double O ซาก
ดับเบิลโอดับเบิลโอ
แต่ว่าโนด้วย
อ๋อโด
ควอนต้าธรรมดา
แต่ไม่ ไม่ ถ้าเป็นในซีรีส์หลักจะเป็น
อ๋อ
Double O ครับ ที่เป็นซากอะ ที่เป็นซากแล้วมีดอกไม้ขึ้นอะคือ Double O แต่ว่าถ้าเป็น
ใช่
แต่ถ้าเป็นในตัวตัวเนี้ย
อันนั้นเป็น key visual ธรรมดาแต่นี่เสือเป็นไอไออะไรนะเป็นเป็นเป็นฉากหลักใช่ไหม
อา นี่
ใช่
ไอ
เป็นไอ
ตอนท้ายเลย
อ่า
เป็นตอนเกือบจะ End เครดิต ก็คือเป็น
อืมเอ็นเลยไม่เหรออันเนี้ยเอ็นแล้วนี่ตอนจบแล้วนี่ตอนที่มาหามารีน่าแล้วไง
End ของไม่ๆ มันคือ End เลยแหละหลังจาก เออ หลังจาก End เพลงอะ คือ End จะจบเพลงอะคือ
ไม่ใช่เอ็นจะจบเพลงดิมันก็ก่อนเพลงขึ้นเลยนะอันเนี้ย
End ก่อนเพลงสิ เออ ก่อนเพลงของ เป็นภาค เอาง่าย ๆ คือตอนใกล้จบอะของ Awakening
เออนั่นแหละตอนจบของ Awakening
ที่ Setsuna เอฟ เอ เอ มาเป็นเอเลี่ยนตัวขาวอะ <chuckles>
ใช่เพราะ
ดอกไม้ขึ้นน่ะ
เจอเปิดเจอตรงปีกเนี่ยปีกปีกซ้ายเนี่ยโอ้รู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอย่างรูปสุดท้ายเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นขึ้นดอกไม้เหมือนกันมันคือไอ้นี่ไอ้ดับเบิลโอไลเซอร์ที่มันจะเป็นท่านั่งแขนขาดอยู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
End เพลง
แต่พอเจอแสงปีกนี่ไม่ต้องเดาเลยว่าตัวอะไร
ถ้าเป็นแสงปีกมีแค่มันแหละ Elf อะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไลฟ์ปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะครับผมโอเคสิบสามคนสิบสามคนสยองนะครับไว้เจอกันใหม่ในลองทาย อี พี หน้าขอบคุณมากครับขอบคุณคุณนิฟขอบคุณนิวขอบคุณเดชนะครับผมขอบคุณโต้ที่หาโจทย์ที่ให้คนแบบเขาปวดหัวนะครับ
ครับ
ไอ้บ้าไม่เอาคำขอบคุณสิค่าตรงค่าตัวต้องมีแล้วจังหวะเนี้ย
ไอ้เดี๋ยวผมวาดรูปไปให้แล้วกัน ว่าแล้ว
เอองานงานตบงานตบไหล่แกเนี่ยเออ
ตบไหล โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย